ใครที่ไม่ชอบตามกระแส อยากใช้รถสักคัน อยากได้รถที่ล้ำสุดๆ ราคาถูกสุดๆ และ option ดีสุดๆ ผมอยากให้ดูคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู เอาจริงๆนะครับ รถคันนี้ขับเองไม่ได้หรอกครับ แต่มันมีอะไรดีแน่นอน ถ้าคุณสนใจเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
MG3 คันนี้เป็นรุ่นท็อปปี 2020 ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime Running Light มีหลังคาสลูปเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลย ไฟท้ายเป็นทรงยาวลักษณะเป็น LED Tube ภายในดีไซน์ทรงสปอร์ตมาพร้อมกับเบาะผ้าลายเบอร์เบอรี่ ระบบเกียร์เป็นออโต้ 100%แล้วขับนิ่มนวลมาพร้อมกับกล้องถอยหลัง ฝาท้ายเปิดได้สูงและมีม่านบังสัมภาระ หลังคาสลูปเพิ่มความหรูหราโดดเด่น เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี แรงจัดจ้าน เชื้อเพลิงแบบ Flex Fuel รองรับน้ำมันเบนซินได้ทุกประเภท โครงสร้างเดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับใดๆเลย ในห้องเครื่องยนต์สมบูรณ์มากเหมือนรถใหม่ไม่มีผิด โครงสร้างตัวถังทุกอย่างสมบูรณ์ตามมาตรฐานโรงงาน แต้มมาร์กอยู่ครบ จุดเด่นของรถรุ่นนี้คือช่วงล่างที่มีการเกาะถนนดีมาก ลองดูการทดสอบการขับขี่เป็นเลข 8 อันนี้ดู แล้วคุณจะรู้ว่าการขับขี่มันคล่องตัวแค่ไหน ใครก็ตามที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมว่า MG3 เหมาะกับคุณมากมากมาก ความปลอดภัยให้มาครบ แอร์แบ็กคู่หน้า พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมเจาะรูป้องกันการอับชื้น หลังคาสลูฟสำหรับเก็บบรรยากาศในวันดีๆ นอกจากนั้นยังมี control เครื่องเสียงที่พวงมาลัย เกียร์สามารถปรับเป็นโหมด Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้ ขึ้นเขาลงเขาสะดวกมากครับ นอกเหนือจากนั้น การขับขี่ทางไกลยังทรงตัวได้ดี คุณสามารถพารถคันนี้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ทุกเส้นทาง ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ชีวิต ที่อยากจะออกไปผจญโลกกว้าง
มึงว่าขับเป็นไงบ้าง มึงลองแล้วเนี่ย
ผมว่าเฟี้ยวนะ เพราะว่าเกียร์แม่งโอเคเลย มันไม่เหมือนตัวเก่า ถ้าเกิดตัวเก่าอะคนแม่งต้องเข้าใจจริงๆอ่ะถึงจะเข้าใจเกียร์ของมัน แต่ว่าตัวนี้แม่งขับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ก็คือขับง่ายกว่าว่างั้น
ใช่ แล้วก็ข้อดีนะแม่งช่วงล่างแบบว่า มันอ่ะผมว่านะขับไกลๆแม่งขับมือเดียว103 104ผมว่า สบายอ่ะ
อืม ก็ว่าก็น่าใช้นะรุ่นเนี้ยแม่งราคาไม่แรงด้วย
ใช่ เหลือเท่าไหร่แล้วอะพี่ตอนนี้
อันนี้399เอง
ก็ไม่แพงนะรถไม่หมื่นกว่าโลเองอ่ะ
อืม อืมแล้ว MG แม่งดีด้วยแม่งรับประกันต้อง4 ปี120,000
4 ปีด้วยโอ้โห
เออ
เหี้ยคุ้มไปไหนเนี่ย